ไม่ได้กดมากกว่ามั้ง
หมดแล้ว
อืมไป ดูแลกล้องให้ก่อน
อืมครับ
โอ้ย
แซ่บได้อันนี้
อืม ไปลุงว่างกินกินน้ำกันนี่นี่
ฮะ
คนเดียวนี่
เอาเลยได้นะ
ว่าเอาเลยได้
อะไรได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินตัวนี้
กินน้ำกัน
ว่าปวดออก
หืม
ค่อยก็กินตัวนี้ได้
นะเออมันต้องเทแบบนั้นมันถึงจะพายเรือ
เออเทใส่ห้างเออ
ว่าปั่นให้หมูกินได้เว้ย อืม ปั่นให้หมูกินได้นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือขนาดแท้ตัวนี้ฮะ
โอ้ต้องหา
เรา
ก๋วยเตี๋ยว
เพนเลยมันรัดไว้เนี่ย
เราเรียกหมูว่ายังไงเนอะ
ก๋วยเตี๋ยวกาบมะพร้าวครับ
จำได้บ่
มา
อืม
จำได้บ่ ฮะ
ต้องหาต้องหาเพนเลยห้องไว้ ต้องหาเพนห้องไว้
บ่ก็ได้
เวลากินเขาก็พายเรือไปนั่นโดยดึงดังดึงดังเลย
จำได้แล้วจำได้แล้วเรียกหมูน่ะตุ้ยเออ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 ตุ้ยเออเออเออ
เออ
อะไรของแม่อะแม่
เรียกหมูมากินลำก็
เรื่องหมูมากินห้ำ อืม
อ๋อ
ตุ้ยเออเออถ้าเรียกหมาก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืม
อ๋อ เอ๊ะแต่แถวที่บ้านเขาจะเรียกอูดอูดอูดเปล่าเว้ยหรืออะไรไม่ไม่แน่ใจนะเคยได้ยินเขาพูดกัน
จำนะ อันนี้ตุยนะตุยนะ
อืม
แล้วแต่ถนัด
แม่น
นะ โอ
อื้
พ่ออร่อยน้ำซุป
ม
โอ
ซดเข้าไป
้
พ่อน่ะ
อื
เราอร่อย
ชอบอันนี้ล่ะอ่า
ม
ลูกชิ้น
คะน้าหมูกรอบชอบ
อืม
โอ
ที่สุด
้
ครับครับ
บางที
โอ
ครับ
ก็เอาข้าวล่ะ
้ เพื่อนกันกินกัน
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวมันสุดยอด
อือ
อ่า
จะหาที่ไหนในโลกนี้
หือ โอ้โหหายากกันขนาดในโลกเลยเหรอ
โอ้
โอ้ย
จำน้ำก๋วยเตี๋ยว
อืมอันนี้เด้
คักแท้เนาะอันนี้เนาะ
อืม
อ๋อ
โอ้ยเอาไว้อยู่บ้านเด้อค่อยจะเอาไว้
ได้ได้เอาเลยเอาเลย
แม่จะไปทำอะไรอ่ะ
ล้างแล้ว เอาไว้ให้เขากินเขาไม่ขโมยหรอกอันนี้ เออ มันหายไป
<laughs>
เอาอันนี้นะ
เรียกเขา
ใส่ใบตองกล้วยไหมเออ
เรียกเขาปุ่น
ไม่ใช่เอาตัวนี้ล่ะล้างได้ลูกมันไม่หาย
น้ำ
ปุ่น
กินเนื้อๆบางที่เจ้ากินแต่น้ำนะ
อืม
จะได้โตเร็วๆโอ้โหร่างกายเมื่อไหร่จะโต
อืม
จะสั่งสอนว่า
จะได้มีเรี่ยวมีแรงสู้ต่อโลกเจ้าอะ
กินแล้วก็นอนเว้นล่ะค่ำแล้วก็
ให้ให้มาให้ให้อยู่โคกหนองนานี่แหละมันจึงได้กินเห็นไหม
ไปนอนเฮือนล่ะเนี่ย
เออ
เอออย่าลิไปไหน
จ้า
เข้าใจไหม
จ้า ครับ
อันนี้ไปขายพวงมาลัยต้นเลนต้นเลนอยู่มันไม่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเด้อ เอาละจบแล้วโอ้ย
แม่พอ พอแล้ว พอแล้วแม่
ว่ากันช่วยกันเนี่ยคนเคยยืนน้ำกัน
อืม
เออ
ไปช่วยกัน
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อืม
คนเคยยืนน้ำกันก็ต้องช่วยกัน
คนเราก็อะไรที่เขานั่นเราก็ต้องหาเงินหาทองเนาะลุงพันธุ์เนาะ
เออ
อ่า
อืม
ใครที่ว่าจ้างเราเราไปเราพอมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวเราก็ไป
อืม
พูดดีไหมแบบนี้พูดดีไหม
อืม
ดี
ยกนิ้วให้ดิ
ยกไม่ได้เป็นลมละ
โอเคนะคะ เอฟ ซีเดี๋ยว
อ่า
คลิปนี้ฝากความสนุกสนานเฮฮาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
โอ้อิ่ม
อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังจะจบคลิปจิราวัน
บ่อิ่มแล้วได้กิน
อืม
Channel นะคะ
นั่นเอะดีหน้า
จะคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาที่ช่องจิราวัน Channel นะคะ
งาดำใส่บะข้าขวด
เออ
กราบ
ว่า
งาดำก็กินจน
ขอบพระคุณ เอฟ ซีท่านอย่างสูงนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
กิน
เอาว่างๆคนละครึ่งไหมไปบ่อะไรนี่
เอาเลยได้
อืมเอารถเจ้าอ่ะ
เอาก็ได้
ตำมะฮุ่งเลยเยอะแยะ
เอาบ่กินบ่หั่น
แซ่บได้
จีรวันมาก
กินเลยพ่อกินเลยแม่แม่แม่เอาไว้ตรงแม่ตรงอ๋อลุงหว่างจะใส่
เดี๋ยว จะมาใส่อันนี้ไง
โอ้แม่จะกินแบบนี้บ้างเหรอ
เออ
ไก่กาบห้าง
อืม
เนี่ย
อ้าว
อืม
อร่อยมากเลย
ไปน้องว่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวจะไปล้างไว้อันนี้น่ะ
ไปอิ่มแล้ว
อิ่ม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 
กาบอันนี้น่ะ โอ๊ยเตะไปทั่วที่กินอิ่มแล้วก็
เอาเข้ากล้องเข้ากล้อง
อ้าวก็เดินไม่ดูนะ
สวัสดีค่ะ
กินน้ำกันน้องว่าง
เมียนท้องแล้ว
ลุงพันธุ์
ครับ
เจ้ากินตรงนั้นเจ้าไม่ได้ความหอมอะไรมั่งเลยเหรอ
เดี๋ยวปลดล็อกก่อน
อืมอย่ามัน
ลุงหว่างนี่หอมโอ้ปลดปลดตะขอกางเกงมันมันแน่นมันอึดอัด
โอ๊ย
เออ
เออกินอิ่มเกิน
เออ
ฮะเจ้า
ลุงหว่างไอ้ลุงลุงพันธุ์
ว่าเจ้า หือ
อืม
เพื่อนเจ้านี่น้ำหอมฟุ้งเลยนะ
โอ้ธรรมดา
เนอะคนโสดเลย
อืมมันสวด
นั่นคนโสดเลยเวลาคนโสดคุยกันโอ้โห
อืม
อืม
คนโสด
คนโสดน่าจะฉีดน้ำหอม
ออกออกไปบ่อยนะเดี๋ยวนี้อ่ะ
ก็ไม่มีใครขิวละ
อืม
อืมลุงหวัง
อืมหัวใจยังว่างอีกต่างหาก
หัวใจว่างไหมนะลุงหว่าง
ว่าง
ว่างกันแน่
ว่างแล้ว
หัวใจยังว่าง
ได้ยินข่าวว่าเดือนอะไรเดือนสิบสองบ่แต่ง
อืม
โอ้โหแต่งเดือนนั้นพอดีเลยเดือนสิบสองแม่ก็ได้เนาะโอ้ใส่เสื้อเหมือนกันเลยเนาะ
อืม
คู่กัน
เอาอิ่มแล้วนะ
อิ่ม
โอ้
กินได้แค่นี้
อิ่มอกอิ่มใจเหรอเจ้าเนี่ย
อืม
กินได้น้อยเนี่ย
เดือนสิบสองก็จะมีเงินผูกอยู่หรอกแต่เดี๋ยวนี้โอ้ยจะไปแต่งเลยไม่มี
เอากินกินนั่นน่ะถ้าจะกินไม่หมด
ว่างกินเจ้า
อืม
เจ้ากินเป็นเพื่อนลุงหว่างดิ
นี่นี่ เออ
เอาเลย
กินก่อนตำมะฮุ่งเนี่ย
ได้สามีได้สามี
อร่อยมากเลยตำมะละกอ
โอ้ยอยากกินน้ำเย็นๆเนี่ยไปหาน้ำกัน
อืม
เย็นก่อน
กินน้ำต้มหน่อย
โอ้ยไม่ได้นะ
น้ำเป็นกินร้อน
มันจะเป็นสตอกสตอกเนี่ย
สโตก
บอกมันตกสตอก
นี่บ่ได้นี่กอกน้ำใกล้ๆก็มี
มาสตอก
อืมแม่นแม่นแม่น
เออเนี่ยลุงหว่าง
โอ้
ได้การเลย
ก๊อกน้ำเนี่ยร้อนๆไม่ต้องกินน้ำต้มของเจ้า
ได้การเลย
ไหนน้ำก๊อกนะบ่
ร้อนอย่างดีเลยในก๊อก
เออแม่นมาแล้วกอก
ตากแดด
น้ำ
เดือด
น้ำแล้ว
น้ำมัน
ดุ้งเลยนะ
น้ำ
จาม
น้ำหยังอ่ะนะน้ำหยัง
อืม
หืม
น้ำมาได้ใส
น้ำร้อนนี่แหละเปิดดูมันเป็นร้อนเลยเลย
น้ำบาดาล
หืม
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
อืม
พ่อเขาแซวลุงหว่างไงก็ลุงหว่างบอกว่ากินน้ำต้มไง พ่อก็เลยว่ากินน้ำติดก๊อกเนี่ยเพราะว่ามันร้อนอย่างดีเลยช่วงเนี้ย
เบิ่งเอา
ร้อนนะ
อืม
ชงกาแฟได้สบาย
ยกกาแฟได้สบาย
แม่นบ่เดี๋ยวไปสูตรดูสิ
ไปเลยบ่เชื่อล่ะ
ส่งโอวัลตินก็ได้
โอ้มะกะถินนี่ก็พอดีกิน
นั่นแหละ
เผ็ดไหมแม่หนูไม่ได้บอกเขาว่าเผ็ดไม่เผ็ดกลางเลย
ไม่เผ็ดพอดี
โอ้
พอดีเลย
เหรอ
<laughs>
โอ้ยในการนี่แม่นแท้นี่
อืม
เอามาชดสิน้ำร้อนนี่
เอากาแฟมาชงเลย
ล้างช้อนก็ร้อน
บ่ต้อง
ถ้าน้ำก๋วยเตี๋ยวหมดก็เอาน้ำแหละมาเติม
บ่ต้องมันไปส่งใส่ดอกกาแฟน่ะ ตอนนี้นี่ตอนนี้ต้องใส่ก๊อก
ถ้ามันกิน
อืม
เพราะมันกินมาม่ามาพร้อมแล้วดิ
ลองลอง
บ่เป็นหยัง
มันเลยอิ่ม
อ้าวกินไม่หมดเสียดายของแล้วลุงหว่างเสียเงิน
ไม่หมด
อืม
เสียทองแล้ว
บ่ายสามกินอีก
ไม่หมดแน่ๆ เออเอาไว้กินตอนตอนมันย่อยก่อน
เออ เออทางงานว่าไปอย่าง
โอ้น้ำนี่แซ่บเด้อ
โอ้โห
ใช่ป่ะ
เขาไม่ได้กินนะเขาโกหก
<laughs>
แซ่บแซ่บน้ำนี่
<laughs>
แซ่บคือคายทิมนะ
เออ
น้ำในกินร้อนแม่นเบิดน้ำกินน่ะ
แซ่บเพราะว่าเพื่อนไปนอกมาเพื่อนก็เลยกินอะไรก็อร่อยแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวค่อยกินสองคำ
หน่อยคือกินหน่อยแค่ไหน
กินยา
อร่อยเด้อ
จะกินยา
กินให้อิ่ม กินให้อิ่มเลย
กินเลย
อืมจะกินยา
เขาเว้าพื้นนะเพิ่นมาซ้ำเนาะมื้อเช้าเนี่ย
ใครลุงพันธุ์น่ะ
อ้าว
เยอะคนพูดเยอะเมื่อเช้านี้
เขาคอมเมนต์เข้ามาว่าอ้าวแต่ก่อนมี สามทหารเสือ
บ่
สองเสือหนึ่งไปไหนเนาะ <laughs> โอ้เสือหนึ่งไปพักผ่อนว่ะ
เออ เออ
ไปขายต้นพริก
อ่า
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
อ่ามาพร้อมๆกันสามเสือเหมือนเดิมนั่นแหละว่ะ
ครับ บ่มีน้ำไผ่บ่เดียวนี่ผู้เปิ้บ่มีน้ำบ่
เอาก็ ใช่
น้ำเย็นนะ
เนี่ยน้ำก็จะกระทิงอ่ะ
ไม่ใช่น้ำเย็นมีมั้ยปุ๊บมันยังขายน้ำเย็นอยู่มั้ย
น้ำเย็นไม่มี มีอยู่บ่ไอ้ปุ๊น่ะอามาค่อยจะเลี้ยง
นี่
มีป่ะไม่รู้
อามาให้ค่อยหน่อยอันหนึ่ง
ก็คือจะกินน้ำเย็น
นะ
หืม
ก็คือจะกินน้ำเย็น
มันร้อน
มันร้อนอากาศมันร้อน
ยิ่งร้อนยิ่งกินร้อนเนี่ย
ป้า
มันจะอิ่ม
อร่อยแต่มันอิ่ม หวาน
ปลาร้า
อืม
ปลาร้าเขาอร่อย
อร่อยมากเลยเนี่ย
เห็นบ่
ไม่หมดแม่
ถ้าแท้ก็ไปโดมพุ่น เย็นเจี๊ยบ โอ้ว่ามันเจ้าของฝันเนาะ ไปซีดีทำ
อืม
ไปแล้วไปจกเอาน้ำเย็นอยู่ทางใต้เขาพุ่นใต้ตู้เย็นนะทางใต้นะเขากองไว้ทางใต้
พ่อเหรอ
ทางเทิงเออ มาแล้วไปจกกินน้ำเย็นใช่เนาะคือฝันได้สะดอกว่าคือดอก
<laughs> แล้วมันเป็นได้เลย
อืม
ไปละ
มันเย็นนั่นแหละ
เผ็ดเด้วาง
เดี๋ยวกินยา
อืม
โอ้ย
โอ้โหย
เอามามาจะชดนี่เอามาทางนี้
บ่เป็นหยัง
เออแม่กินให้หมด
เห็นไป
ซดน้ำมันก่อนนัวๆนี่
เออ กินให้หมดนะแม่เสียดายของ
นี่แหละ
เสียดายอยู่แต่มันไม่หมดหรอกเดี๋ยวเขามากินอีก
นี่แหละก่อนก่อนสิเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์เฮาก็กินแบบนี้แหละกินใส่ห้างมันนี่แหละ
อืม ครับมันกระโปะมะพร้าวไป
เห็นอยู่บ่ หามึงเอาได้
น้ำตัวไหน
อันนี้ได้กินร้อนนะแม่น้ำกินเบิดแล้วแหละ
ครับครับกระโปะมะพร้าวเนี่ย
น้ำมาจากภูเขาทั้งเบิดนั่นแหละ
น้ำมาจากบุกบ้านหรือว่านี่
เออ
อ๋อน้ำที่น้ำแร่น้ำภูเขาอ่ะพ่อ
อ่า
เออน้ำภูเขาแหละ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะอิ่มแล้ว โอ้ย
เอาแม่ไม่กินให้หมดนะในชามในนั่นนะ
มันอิ่ม
แสดงว่าแม่เผ็ดอะนะ
ไม่ใช่เผ็ดมันอิ่มกินแล้วมันเยอะเพราะว่าเอานี้ใส่
เบิดจำบักฮุง
เหรอ
เออ
โอ้นั่นยืดตัวแล้วครับยืดตัวแล้วครับเมื่อกี้ไปปลดตะขอกางเกงออก
ปวดตะขอแล้วนั่งใหม่
แล้วปลดตะขอแล้วนั่งใหม่กินได้หมดลุงว่าง
เออ มันอร่อยดี
ทีนี้มันยืด
สงสัยสิบหกนาฬิกาเริ่มงานมาเนี่ยเพอเพอคันสักกับสิบหกครึ่ง
ส้มตำเขาก็อร่อยเนาะลุงว่างเนาะ
อร่อยอะ
ครับ
พอดีกิน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยอร่อย
ย้ายไม่ก็ได้เลยเก้าอี้นั่งนี่พูด
แม่กินให้หมดเลยก๋วยเตี๋ยวกินน้ำน้ำนั่นน่ะ
ย้ายไปฟังน่ะก็ได้
กินไปมายื่นห่างขึ้นปานเป็ดเนาะ
โอ้ย
แต่ว่ามันแน่นท้อง
เอาแน่นท้องเลย
เห็นแต่เป็ดไปกินนั่น หอยอยู่กลางทุ่งนะกินไปกินมาซักข้าวซักข้าว
มันคาคอมันบ่
เอ้ย
เผ็ดแล้วเหรอ
เออเป็นไรทุ่งนะเจ้าเคยเห็นบ่
ทำไม ทำไมอ่ะ
โอ้กินคือระหว่างกินนะ
ได้เห็น
เอามันกินบักหอยมันเกินบักหอยลงไปเลยนะ
มันทำไมทำอย่างนั้นนะแบบมันอิ่มอะไรเงี้ยเหรอ
เออมันยืดลง
มันจะกินได้เยอะนะ
บักหอยมันกินบน
ก็ให้เหนียงมัน
อ๋อ
เนี่ย
บกไง
อืม
อ๋อการที่เป็ดยืดนี่คือจะกินอีกเยอะ
เจ้าบ่เคยเห็นบ่เท่าเอ
เออ เออ้
ย
ว่า
ๆถึงถึงเห็นก็ไม่รู้อาการของมันว่ามันทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ไปเราว่าเจ้านี่บ่แม่นธรรมดาเจ้าก็ซื่อบื้อที่เขาเว้าอยู่
ตอนแรกค่อยคิดว่าจะชมค่อยบอกว่าเจ้านี่ก็บ่ธรรมดา
เออ
อืม
ที่ไหนได้เจ้าก็ซื้อเหมือนเหมือนที่เขาว่าว่าเนาะ
ซื่อบื้อบ่ เออเหมือนกันกับค่อยนะเจ้าอ่ะ
เออแต่ค่อยซื้อเบอร์จริงๆแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
เป็นบางอันคือเขาไม่ได้รู้ว่า อ่า เป็ดมันหากินแบบไหนมันกินได้เยอะไหม
เดี๋ยวนี้ปล่อยแก่แล้วแก่เลยไงค่อยอ่ะ
คือกัน
ไม่ค่อยได้อะไรแล้วชีวิตมันก็
วางเอ้ยไปเอานั้นมากินหน่อยเนอะ
ไม่รู้พรุ่งนี้จะตื่นหรือเปล่าไงก็เลยไม่อยากอะไรมากมาย
ดีไม่ดีมันไม่ถึงพรุ่งนี้ซ้ำก็มีเนาะ
วาย อย่าเพิ่งอย่างนั้นดิ
เอา เอาจริงทุกวันมัน
เอาจริงได้บางคนน่ะไปนอนกลางวันน่ะไปเลยได้
มันอันตรายมัน ฮะ
ฮะ
เอาคนนั้นน่ะเขาลงมาจากเขาน่ะเขานอนเย็นๆน่ะเขาเขาไปเลย
เอาไปเลย
เป็นเป็นหยัง
เออบ้านกกตูมเอ้า
โอ้มัน
ก็ไปเลย
มันมันฮ้อนนี่บ่
เออร้อนๆนี่
ฮะฮะ
อีนางต๋อม
เรียกใครนะ
แม่นหยัง
เรียกลูกสาวเพิ่น
ตองเหรอ เออ
อัน
ต้องเอาน้ำเย็นมากินบ่
นู่นตองอยู่นู่น
ขอบคุณหลายๆด้วยสาธุสาธุ ขอบคุณหลายๆที่
อีกอย่างนะเอาใหม่ที่เมื่อกี้หรือจะปิดพอดีเลยเอาใหม่นะเมื่อกี้เอาใหม่ดิ
อาสาธุสาธุขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่ละวัน
โอ้ อนุโมทามิ
ขอบคุณหลายๆสำหรับอาหารเช้าไว้อาหารเที่ยง
อ่า
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนาะ นะครับเพื่อนเอาก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็มีเอ่อส้มต
อ่า
ส้มตำ
อ่า
ำอันนี้คือในส่วนของ
เส้นขนมจีน
อ่าแล้วก็ขนมจีนนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับตอนเย็นใช่ไหมเนี่ย
มีข้าวเหนียวพร้อม
โอ้กบฮ้องแล้ว
อ่าของพ่อพื้นมีข้าวกล่อง
ลุงพันธุ์
อ๋อมีมีมีข้าวเหนียว
อ่า อะไรนะ
ไม่ลุงพันธุ์
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับตอนเย็นใช่ไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย
เออตอนเย็นต่างหาก
<laughs>
เฮ้ยเสียงยังนี่
เจ๊กบ
โอ้ครบโอ้สุดยอดเลย
ค่อยกินไม่ได้แล้วตอนเย็นค่อยกินตอนนี้แล้วก็จบ
บอก
เออ
เนี่ย
อืม
มัน
เอฟ ซี
อิ่ม
ดูเต็มเต็มตานะคะนี่คือหน้าตาไทยบ้านนอกเด้อนะคะ เอฟ ซี
แม่น
มาแล้วมาแล้ว
คือฮอดคือถึงนะ
อุ้ย
ฮอดอะไร
ถ้าไม่โดนก็ไม่ถึง
น่า แม่เอาอีกแล้วแม่เอาอีกแล้ว
ฮะ
เออ
ว่าไหมเนาะ
แม่ แม่เขาใส่เมื่อกี้เสียงอะไรดังใช่ไหมเขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องใช่ไหมลุง
ว่า คือมันครบขวบเดือนพอดี
ครบขวบเดือนโอ
คือ้ คือผมไปวันที่สามที่สี่ ที่สามนะ
โอ้ครบขวบพอดีเลยเนี่ย
ครบขวบเดือนหนึ่ง
โอ้โห
มันได้เดือนหนึ่งอืม
ต้องมา ต้องมาเดือนหนึ่งต้องมา
แว่นเจ้าใส่ดีๆไม่ได้นะลองดันขึ้นไปตรงตาที่แว่นนะ
มันมัน
<laughs> กลัวเขาไม่เห็นตาหรอ
มันมันมันเป็นมาตรฐานผม
มันลองที่อย่าทำเป็นเท่อะไรมากมายลองทำเป็นแบบคนปกติกับเขาบางทีเจ้าเนี่ย ทำอะไรให้มันปกติเหมือนมนุษย์มนาทั่วไปหน่อย
ได้ยินบอกแม่พูดนะบอก
ครับ
แม่พูดว่าอย่างนี้
มัน ขาแว่นตามันยาว
แม่บอกว่า รวมทั้งแม่ด้วยนะ
เออ
ว่า
แม่ว่าธรรมดาน่ะเดือนเมษาน่ะสุนัขมันจะเป็นบ้า
อ้าว
ทีนี้มันไม่เป็นบ้า
แสดงว่าแอบได้ข่าวข่าวเลยรีบมา
คิดถึง
ข่าวข่าวเงียบหายไป
ครับ
ดีนะเลย เอฟ ซี นะก็ไม่รู้จะเซลจะหยอกอะไรลุงพันธุ์นะก็เลยแบบว่าก็ประมาณนั้นไปนะ
อืมได้เอา ตามสบาย
โอ้
ยอดเลย
โอ้ หลวงพี่
โอ้ยหนังซึมหนังเศร้าหยังบัดนี้
อ้าว
เออว่าบอกนั่งซึ้งนั่งเศร้ายัง
<laughs>
แล้วเจ้าถ่ายยังนะตรงนั้นนะลุงพะลุงวาง
อืม หือ
ถ่ายเครื่องกันนี่เหรอเครื่อง
เออ
โอ้ย
<chuckles>
ก็ยังไม่ได้ถ่ายเอาลุงพันธุ์เลย
โอเคนะคะฝากดูคลิปย้อนหลังนะคะ
ต้องถ่ายเอาได้ถ่ายเอาได้
ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาช่องพิลาวัน Channel นะคะ
ผมว่านั่นดอกนาทีละสองสามบาทนะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยค่อยมันทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะกล้องค่อย
กล้องมันร้อน
พ่ออย่าลืมเด้อหอยไปแล้วบอกไปไป
มันร้อน จะเอาใหม่เหรอ
เดี๋ยวจะลงคลิปอยู่ดอก